คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมบางคน ถึงก้าวสู่ความร่ำรวยได้ ทั้งทั้งที่ไม่ได้เกิดมาพร้อมเงินทองมากมาย ความลับ ไม่ได้อยู่ที่โชค แต่มันคือ นิสัยที่เขาฝึกฝนทุกวัน วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จัก เจ็ด นิสัยรวย ที่คนจนมักมองข้าม เพื่อที่คุณจะได้เริ่มฝึกนิสัยเหล่านี้ ได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เจ็ด นิสัยรวย ที่คนจนมองข้าม ไม่ใช่เรื่องซับซ้อน แต่เป็นเรื่องเล็กๆ ที่เมื่อคุณเริ่มทำ จะเปลี่ยนอนาคตของคุณไปตลอดกาล นิสัยที่หนึ่ง ลงมือทำก่อนพร้อมเสมอ อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม สมบูรณ์แบบ รอมีเงิน รอมีเวลา รอความมั่นใจ แต่โอกาสไม่เคยสมบูรณ์แบบสำหรับใคร คนที่สำเร็จจะลงมือทำ แม้ยังไม่พร้อมเต็มร้อย เพราะการเริ่มต้นคือบทเรียนที่แท้จริง และความสมบูรณ์แบบ จะเกิดขึ้นระหว่างทางครับ นิสัยที่สอง มองหาโอกาสในทุกสถานการณ์ ในทุกปัญหา มีโอกาสซ่อนอยู่ บางคนเห็นแค่ปัญหา แต่บางคนมองว่า นี่คือประตูสู่ความสำเร็จ การฝึกมองหาโอกาสเล็กๆรอบตัว จะช่วยให้คุณไม่พลาดสิ่งสำคัญ และสร้างเส้นทางใหม่ให้ตัวเอง นิสัยที่สาม ใส่ใจกับสุขภาพทั้งกายและใจ เงินมากมายจะไม่มีค่าเลย ถ้าร่างกายและจิตใจ ไม่พร้อมจะใช้มัน เริ่มจากการนอนหลับให้เพียงพอ การกินอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกาย และหมั่นดูแลสุขภาพจิต เพราะสุขภาพที่ดี คือต้นทุนที่แท้จริงของชีวิตครับ นิสัยที่สี่ ใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้ หลายคนเมื่อมีรายได้เพิ่ม ก็เพิ่มการใช้จ่ายตามไป โดยไม่ทันรู้ตัว แต่ผู้ที่มั่งคั่งจริงๆ จะกันเงินไว้เพื่อออม และลงทุนก่อนเสมอ พวกเขาใช้ชีวิตต่ำกว่าที่หาได้ เพื่อสร้างความมั่นคง และเลี่ยงหนี้สินที่ไม่จำเป็น นี่คือกุญแจสู่การมีอิสรภาพทางการเงินที่แท้จริง นิสัยที่ห้า ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ ความกลัวและความโลภทำให้คนส่วนใหญ่พลาดโอกาส การควบคุมอารมณ์ และใช้เหตุผลกับข้อมูล จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ และไม่ตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์ นี่คือความแตกต่าง ระหว่างคนสำเร็จ และคนล้มเหลว นิสัยที่หก อยู่กับคนคิดบวก สิ่งแวดล้อม คือพลังที่มองไม่เห็น อยู่กับคนที่คิดลบ คุณก็จะติดนิสัยนั้น แต่หากอยู่กับคนที่คิดบวก คุณจะได้รับแรงบันดาลใจ และกำลังใจ เลือกคนรอบตัวให้เป็นพลังผลักดัน แล้วคุณจะก้าวไปได้ไกลกว่าที่คิด นิสัยที่ เจ็ด ความรักในการเรียนรู้ ความรู้ไม่เคยสิ้นสุด และทุกวันคือโอกาสที่จะเติบโต การอ่าน ฟัง พูดคุย และลงมือทำ ทำให้คุณมีเครื่องมือใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา และพร้อมรับโอกาสที่จะเข้ามาเสมอ คนที่ไม่หยุดเรียนรู้ คือคนที่ไม่หยุดเติบโต และทั้งหมดนี้คือ เจ็ด นิสัยรวย ที่คนจนมองข้าม สรุปให้ฟังสั้นๆ อีกสักครั้งนะครับ ลงมือทำแม้ยังไม่พร้อม มองหาโอกาสใหม่ๆ ใส่ใจสุขภาพกายและใจ ใช้ชีวิตต่ำกว่ารายได้ ใช้เหตุผลก่อนอารมณ์ อยู่กับคนคิดบวก และเรียนรู้ตลอดชีวิต ย้ำอีกครั้งนะครับว่า ความรวยไม่ได้เกิดจากโชค แต่มาจากนิสัยที่คุณทำซ้ำๆทุกวัน คุณก็สามารถเริ่มต้นได้ ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ หากคุณรู้สึกว่า เนื้อหานี้ช่วยให้คุณได้แนวคิดใหม่ๆ ผมอยากชวนคุณ ติดตามช่องนิสัยรวย ของเราไว้นะครับ และไม่ลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของเรา แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ